เขาไปห่อข้าวต้มไหมยาย มาแล้วเนาะยังสิบ่มา
แห้งยังนี่มันถามเอาเอาเอาไว้ข้างนอกกันยังไม่แห้งไปซื้อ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 กันเอาขาเด้อ ตั้งเอาไว้ลงตลาดกันเลย
อาทิอนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข สาเพสตามรันติจามาริงสุจามาริสเลตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอตาสังสโย
ไว้ให้สักก่อนจังเก็บดอก
คอยถามกันเลย อันเขาเอามาแทนคนนี้เอาไปไว้
เออ
เออเอาไว้
จังหวัดนั่นล่ะบ่ได้เอาขึ้นว่าให้ไปอยู่บ่
เฮาซื้อมาแทน
เออเออ
ท่านไปเลยมันเลยลูกชิ้นได้ห่อแล้วมันเครื่องใส่ของสอน
ยังดอก เอามันบ่หนักนะ
ค่อยค่อย
คุณน่ะลูกเจ้าเฮ็ดหยังให้นั่นให้เขาหาเงินของของคำให้เป็นเศรษฐีแน่ มันเขาให้เจ้าแน่กินคุณป้า
มันมาที่ตะวันตกนี่นะ
ทุยอะไรครับผู้ศาสตร์ผู้ศาสตร์นั่งเฉยใจผู้ศาสตร์
สิบดีเศร้าดีว่าจะแล้วแค่
รถตั้ง
ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีรถรวย มึงก็อยากยังลูกเต้าหาให้เบิดหรอก พ่อแม่ได้พอหาให้ลูกลูกหาให้พ่ออยู่บัดนี้
แม่เจ้าล่างหรือเปล่า น้ำเพิ่น
เราไปกินเอา
แม่
เจ้าเจ้าไปเลยบ้านกูเราไปพอไปเอาเงือกขึ้นเงือกขึ้นนั่นแล้วเอาก่อน
แล้ว
ใจ
เอามา
เออเออนั่นน่ะพอดีเลยนะเอา จะไงจะไงยกขึ้นอีก
นั่นเด้อเป็นเทวดาที่ชั้นฟ้าหุ่นจะเที่ยวไหลเกิดชาติหน้านั่นอยู่ซื่อๆไปแน่
โอ้ยพ่อนเพิ่นนี่นี่ พ่อนเพิ่นเลย
นี่ละบ่ให้เป็นจังซี่ให้ ให้เรื่องจริงนั่นละเอ้าให้ลูกหาเงินหาทองได้เป็นเศรษฐีเขาหาให้ให้นี่พูดของกินชิมชาติกับบ่เบิดเอาเอาเอา
มันเสมอเลยด้วยคอยเดียว นี่มันนั่นจูจูเอาเลยเอาเอาเอาเสียเอาเสียมา
อ๋อเขาพูดตามใจเอา
ไว้ให้มัน บัดห้ามยังปัดใบไม้มากองอยู่นี่ เออ
เราก็ได้อยู่บนหมออยู่หรอก
ใครก็
น่าจะว่า
เฮ็ดงามฉันก็สิมาเฮ็ดไปบ่งามเฮ็ดมันนี่มันงามเลยดินี่
แล้วก็หาหมอหมออยู่ได้ปู
เอ้ยโอ้ยคนมาเสียหน้าออกเด้อนี่มึง
โอ้
เบิ่งมาด้วย
เป็นบุญคุณปูแล้วสันติ
กาไว้วางแผนพอดีมีผู้ต้องมีผู้มานี่
แผนไว้ว่ายังไงบาด
เฮ้ยเบิ่งลูกก็สมนี่หยังนี่มื้อนี่
เออ
สุมออก
จักเยอะยาถูกเป็นบุญผู้ชีวิต
เรื่องเกี่ยว
ตั้งห้องก็พึ่งนี่แล้วห้องนั้นเออห้องทุนทอนเพิ่งนี่
แตกได้กระสันเพิ่ง แตกไว้แล้วเนาะ
ตัวตัวตัวไหนผู้แจกห้องตัวนั้นละก็รู้จักอยู่ตัวห้องอยู่ในห้างห้องตัวนั้นละบ้านนี้ก็พอดีเฮ็ดจังซี่แล้วบ้านนี้ก็มันสิมีแผนมาอีกมันก็เลยโอ้ยเบิ่งดูขนาดเกือบเกือบรู้ตีนยังบ่เนี่ยคุณน่ะ
พี่พี่พี่เกือบปู เดี๋ยว
มันขาดความรู้สึกขนาดนี้
ปูนี่ได้อจ้ะนี่นี่ปูนี่จ้ะ
มันบ่แม่นตีนเฮาแล้วมันเป็นตีนผู้ใดเบิ่งมันอีหลีอ่ะมันบ่รู้จักเลยบ่มีความรู้สึกนึกคิดหยังเจ็บปวดก็บ่รู้จัก
น้ำแท่งกับบ่หูเมือเลยบ่ปู
อ๋อก็เบิ่งจะมาแตกนี่แตกนี่ได้ปาดออกนี่เห็นบ่อยู่ตัวน้องนี่
นั่น
ได้ปาดออกเลือดไหลออกก็บ่เจ็บ
หมอเพิ่นว่าเป็นหยังปู
ไว้เฮาก็บ่รู้จักกับหมอแล้วเฮาจะ
บ่ว่าเบาหวานกับบ่แม่นติ
เขาบ่เว้าเขาบ่เว้าเลยเขาไม่จัดให้คำคำว่านี่เขาสิส่งมานอนบ่สิเลยมันม่วง
อืม
วันนี้น้อยเจ้าจะมาจับน้ำนะปล่อยเฮ็ดปล่อยเนี่ย
โอ้ยจังแม่หมูเล่าคักๆเห็นหมอเล่าให้น้ำกันน่ะ
นั่งไหอยู่ที่ภาษาทุกเห็นบ่กูก็เลยน้ำตาออกน้ำ
งามไปบ้าง
งามแล้ว
จ้าลูกหลานบ่ซื้อก็ให้
ใครดอก
นั่น
ข่อยซื้อดอกแล้วว่าพะนี่เนาะ
เขาเป็นนั่นพิธีกรมันเป็นร้านบริษัทเบ้าชื่นใจเลยให้ได้แล้ว
เดี๋ยวเจ้า
มันบ่ถึงแล้วแบบนี้มาก
มาแล้วตะวันชื่น
โอ้ยจะมาปักนี้เฮ้ย
ได้วะ
ปักพุ่นแล้วขอจะนั่งเสียบไว้รถมันบ่ความหมายหยังดอกนี่นะ
ประดับประดาให้เล่านี่นะ
ได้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 พ่อบ่ทันเข้าหรอกมันสิรุดพญาน้อยจะพามันบ่มีปูนยาจะพาไปใส่
ข้าวหา
รถไปได้แตกกันได้หั่นน่ะ
ก็ลองพิจารณาใช่บ่
โอ้ยเอาจนชนะน้อยเนาะ
ย่ำไปโดดบักละ
กลับไป
คฤหาสน์
โอ้
คฤหาสน์หันมาเทียงกันบักละเออหันหาทางมันเหลี่ยมไล่
บ่มันเกยทางฝั่งนะ
งามกว่า
บ่อันนี้มันก็เกยออกมาติหัน
เปิดให้พี่มันพี่เด้อ
เออ เออบ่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 อันเพิ่นไอ้เฮ็ดฮู้ตามเล็กพอเพิ่นเฮ็ดฮู้มาแล้ว
ตัวนี้ได้
ได้แล้วเที่ยงกลางแล้ว
โอ้ยนี่ละมันเสียงไม่มองเสีย
อืมเที่ยงกลางแล้ว
มันคนหนีที่ทุ่งนา
คุณนี่ละ
บ่บ่งอแล้วพอบ่งอแล้วเที่ยงแล้ว
ใส่พักจะนกเกี่ยวเห็นว่ากัน
ลมที่เหนือบ่
ก็ลมไปทางที่เหนือคือเก่า
ระวังมันลงเด้อคันลมทางที่เหนือนี่
เออนั่นน่ะเงยได้นั่นน่ะเงยเงยกลับดึงไปอีกจังเลยเออนั่นดึงไปทาง
ปั๊มซอยพญาน้อยนี่
เจ้าจ่อหูว่านั่นบ่เทียง
เอาหยางห้องเอาปูนมาห้องก็ได้น้ำมันน้ำว่าจะเอาปูนมา
เออมันยังติดเนาะปูเนาะ
เออจับจับจับห้องเจ้าหน่อยห้อง
ลงลงลง
ลงลง
มันก้นใกล้ธาตุคักโพดนาที่ก้นพี่นะ พี่นะพ้นพี่นะ
อย่าเผาลง มันที่ฝังมูอยู่ก็จะว่าแข็งกันเลย เนาะมันได้ก็ได้แต่ว่าขุดเลือก
โอ้ยเนาะ เออมันเออนั่นแหละ
ใส่ใส่ก็ใส่ไปโลดมันบ่พอข้าวดอก บัดนึงก็ จักหยังมันสิเป็นอีหยัง สิบ่มีหอนบ่มีหอดป่าพุ่นละยัง เอาเดี๋ยวมาหาเก็บไปเฮ็ดลามตาดนี่ ตัดเอาก็จง
คนละคนคนละคน
อันนี้ก็มันแห้งแต่ปันสิมาเอาดอก นี่ อันนี้เพราะว่าเอาจะออกแต่กี้เอาจงไม่จะไม่ฟังของคนช่างแม่ ไม่ยังก่อนหรอ ฮะ แม่หมอนเอาเอาไว้แต่ทักครั้ง
โอ้มี
ทั้งนอก ทั้งบัดนี้ หาเอาอยาก
เอาไม่ออกไปต้นมาสูงบัน
มาบาด
สูงทุ่งไง
เอาแต่กกขึ้นไปบ่
ต้นไป
สูงน้ำสูงแต่ที่ขึ้นไปก็สูง
เออสูงแต่เงาขึ้นมาหาตายพี่ละ สูงขึ้นมาสูงขึ้นมาขันตักเท่ๆลงไปไงงวดขึ้นมาหาตายพี่ ลบไหมไงเอาขันตักเอาไล่ขึ้นมาหาตายพุ่นตายฮอดไว้ยี่นอกพุ่น
ไล่ไปเรื่อย
เออเออไล่ไป ไล่ไป
มาจากไหนละบัด
ก็จะมาคน
คุณยักษิธานิกตตายานันดานิกตานิ
ไปไปไป
สัจจาภาพิโนตตานันตาปมานกาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ตั้ง จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ตัว และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำเลี้ยงไว้ก่อนแล้ว โดยยาวันตาจะไม่หัง
โอ้ยแล้วมันจะหางเทียนเด้อ
อันนี้เดี๋ยวหนูจับก็ได้หางน่ะ
เอกุมาจะโยนิกา
คือหาวเถอะติ
จาตุโวกาลาสังสะวันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้ง
อาพากระสงธาตุแล้วบัดนี้เด้อ
กำเนิดทั้งสี่มีขันธ์หน้าขันธ์
จะสาดออกไปทางไหนหลายล่ะสิไปทางนอกได้หรือได้
สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวสยุง สัตว์เราได้รู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เราได้ยังไม่รู้ส่วน
ถ้าเขาจิตเงียนล่างไหม
หอมห่วยบัดนี้
ปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร
ตามขึ้นปูก็มายำสบัด
เมื่อจง
ปูบ่มายำผู้ขาก็สิมายำนะตัว
ปูนี่เราสิได้เลขน้ำเน่าแล้ว
โอ้ได้น้ำเหล้านี่ล่ะขึ้นสวรรค์ยองๆตลอด
บ่เขียนได้น้ำเน่าเขียนเดียวสามเดียวได้
ใหญ่ เขาข้างในแล้วแก้ว
นั่นคือกัน
มันหดไม่ใหญ่ไข่ก็ผู้ใหญ่สมนำ
บ่เฮ็ดจังได๋ไม่ใช่ใครก็ไม่สมกับเป็นอามันเนาะ
องค์